เอาครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมแดนแมคโครซิ่งครับ กับหน้างานสีเลนครับ เราได้หมอบ เราได้บ่อใหม่แล้วนะครับ เนี่ยเพิ่งเจาะเลยครับ นึกว่าจะได้ที่ไหนไกลครับ อยู่ตรงข้ามกันนี่เอง บ่อครับ บ่ออยู่ตรงข้ามกันครับ ก็ยังดีกว่าเมื่อกี้ครับ ต้องรอดูอีกหน่อยครับ ขุดไปอีกหน่อย ตอนนี้ก็สวัสดียามเย็นนะครับ จะค่ำแล้วครับ ห้าโมงแล้ว ห้าโมงแล้วมาลองเลยใกล้จะจอดแล้วครับ เลยมาลอง ลองบ่อใหม่ดูว่าจะออกได้ไหมหรือยังไง ตอนนี้ก็เบิ่งมุมนี้ไปก่อนแล้วกันครับ มันกระทันหันครับบ่ทันได้ตั้งกล้อง <laughs> ที่แรกว่าจะบ่ได้ถ่ายแล้วล่ะ ว่าสิถ่ายมื้ออื่นพู้นล่ะ แต่ว่าพอดีก็เอ้า เปิดบ่อใหม่ก็เลยลองเบิ่งไป ออกได้อยู่บ่โอ้โห สบายสบายครับ <laughs> แกนอิงติ่ง แกนอิงติ่งครับ หินนี่ก็แกนพร้อม รู้สึกว่ากล้องบ่ค่อยโฟกัสเลยนะ มันไปโฟกัสอีหยังกล้อง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อืม อืม เอา เบิ่งจั่งซี้ไปก่อนแล้วกันครับ หินก็คนละเจ้าครับ แต่เป็น อั่น ตรงข้ามกันซื่อซื่อ เพิ่นตอน ตอนนั้นที่ว่าก่อเพิ่นบ่ทันได้ให้ เพิ่นเกี่ยวหญ้าเกี่ยวข้าว ข้าวนะครับ ข้าวมันบ่งาม ข้าวมันบ่งามเพิ่นก็เลยขอเกี่ยวหญ้าไปให้งัวให้ควายก่อนครับ พอบัดทีนี้เอามาเบิดแล้วเดะบาด หญ้าเพิ่น ข้าวเพิ่นก็เกี่ยวบ่ทันเดิด เบิดดอกครับ แต่ว่า อั่น อันนี้เพิ่นเกี่ยวเบิดแล้ว โอ๊ย อิหยังวะ แต่ว่าหินนั่นเอาเบิดแล้วยังแต่หม้องนี้นะ ก็เลย เออ ต้องจำเป็นต้องมาเอาครับ ก็ยังดีครับ มันหม้องนี้ที่มัน มันก็ตื้นกว่าทางพู้นอยู่ครับ เพราะว่าเคยเอาอยู่ เคยเอาเทื่อหนึ่งอยู่ครับ อยู่ทางใต้ ไร่ใต้นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวหันไปให้เบิ่งครับ มันก็แก่นก็ถือว่าแก่นอยู่ครับ ไร่นี่ ก็หม้องใดมันบวมมันหล่มก็จั่งซ่อมเอา พอแล่นได้ก็แล่นไปซะก่อน มันก็ โอ้ ไคกว่าบ่อเมื่อกี้อยู่ครับ ถึงน้ำมันสิออกแต่มันก็หิน หินงามอยู่ อุตส่าห์ดีใจครับว่าสิได้บ่ไสไกล ได้ตรงข้ามนี่เอง <laughs> หินแข็งมาสงสัยต้องเอารุ่นพี่มาขุดแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวปรึกษาเถ้าแก่ก่อน ร้อยสามเฮ็ดงานบ่ทันแล้ว ตักจนมือหงิกมืองอแล้วเดี๋ยวนี้ บ่ได้จอดเลยครับ คันแรกผ่าน ถ้าเบิ่งคันสองคันสามไปสิผ่านบ่ หินลึกอยู่ครับ หินหนาอยู่ เอาส่ำนี้ก่อนไป ขั้นสองผ่านครับ <laughs> ขั้นสองผ่านครับ อ่ะ ปิดท้ายกับคันนี้แล้วกันครับ ถือว่าใช้ได้ครับ บ่ต้องเสียเวลามาขึ้นทางแต่งทางใหม่ ถ้าต้องมาเสียเวลาแต่งทางขึ้นทางใหม่นี่ โอ้ย บอกได้เลยว่าครับ บอกได้เลยครับว่า ยากครับ งานนี้ยาก ไคอยู่ มันเป็นดินทรายอยู่ครับ ดินทรายปนดิน ดินเหลืองหน่อยหน่อยครับ มัน อั่น ฝั่งพู้นนั่นบ่ครับ มีแต่ดิน ดินเหลืองล้วนล้วนครับ บ่มีดินทรายเลย มันก็เลยบวม ดิน อมน้ำอะครับ ถ้ากล้องมันสั่นก็ขออภัยครับ อั่น หินมันแข็งครับ เจาะหินกันจน อั่น อันนี้เลยล่ะครับ คิดว่า ไป สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ